สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้น้องมินตานะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บพริกในสวนนะคะเนื่องจากว่า เดี๋ยวแม่ค้าจะมาเอานะคะ เราก็เลยต้องมานั่ง เก็บพริกกันเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือ จริงๆ ตรงนี้คือไร่ของน้องมินตานะคะ ไปค่ะน้องมินตา น้องมินตาคะ กินอะไรอยู่คะลูก
น้ำส้ม
น้ำส้มพาท่านผู้ชมไปหน่อยค่ะ ตรงนี้ก็ปลูกพืชผักนะคะ เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ใช้พื้นที่ที่มีอยู่จัดสรรพื้นที่ทำกินให้อย่างเหมาะสมนะคะ ตรงนี้น้องมิตาไปแล้วนะคะ ตรงนู้นพ่อคุณของน้องมิตานะคะ ตอนนี้เวลาประมาณสัก5 โมงเย็นได้แล้วนะคะ แต่ว่าพวกเราก็ ยังต้องมานั่งเก็บพริกอยู่เพราะแม่ค้ามาสั่งนะคะ ไปเราไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง พ่อคุณนะคะ นี่กระต๊อบนะคะ ไปค่ะ นี่คือพ่อคุณของน้องมินตาค่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> เอาพ่อ ได้ออก YouTube นะเนี่ย10 โล ดูสิ นี่ค่ะพริกนะคะ ที่เราจะเก็บกันก็คือพริกกะเหรี่ยงนะคะเขาเรียกว่าพริกกะเหรี่ยง นี่ค่ะ ลักษณะที่เราจะต้องเก็บนะคะ ก็คือเม็ดแดงๆที่อยู่ข้างในเนี่ย ปุ๊บปุ๊บนี่นะคะ เก็บสีนี้ แล้วก็ สามารถเก็บแบบนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูนะคะ น้องมินตา น้องมินตาเก็บได้ไหมแบบนี้ ได้เหรอ โอเค แต่ เด็กๆนะคะ ไม่ควรเก็บเล่นนะคะ ว่ามันจะแสบร้อนนะคะ พริกนะคะ
ถ้าเราบี้บี้มันเนี่ยโคตรแสบอะร้อน
แสบร้อนมากเลยใช่ไหมคะน้องมินตา
มันต้องจับแบบได้ทีละวันถ้าใบมันเนี่ย
แล้วถ้าอย่างนี้จับยังไงคะ
ถ้าแบบนี้จับตรงก้านถ้าแบบนี้จับไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ โอเคนะคะท่าน
ผู้ใหญ่ยังจับได้
ผู้ใหญ่จับได้นะคะ แต่ก็ คนไหนถ้าแพ้หรือแสบร้อนก็จะแสบมาก ลกหน่อยหนึ่งนะคะ วันนี้พามาดูก่อนนะนี่เราเก็บไปบ้างแล้วนะคะ <laughs> น้องมิตาพาไปดูค่ะ น้องมิตาหันมาหน่อยค่ะ น้องมิตาลองเข้าไปดูสิคะว่าพริกเม็ดไหนเก็บได้ค่ะลูก น้องมิตาคะสนใจรายการหน่อยค่ะ <laughs> โอเคแบบไหนคะ นี่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ โอเค นี่ค่ะ นี่เราห่างหายจากการทำรายการมาหลายวันนะคะ ท่านผู้ชมน่าจะคิดถึง <laughs> ผู้ติดตาม3 คน
แม่ค่ะอันนี้มันจะเป็นสีส้มจานถ้ามันโตมาอีกพันมันจะเป็นสีส้มแบบนี้
<laughs> อะ ใช่เนี่ยมันโตขึ้นมาคือแรกๆคือเป็นสีนี้ก่อนใช่ไหมแล้วต่อไปก็เป็น
อือฮึ
สีนี้
อือฮึ
แล้วก็เรียงกันแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ
ก็คือแม่
ฮะ
อันนี้เกิดก่อนอันนี้ก็ค่อยมาเป็นแบบนี้แล้วก็ค่อยมาเป็นแบบนี้แล้วก็ไปแบบนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันก่อนเนาะพักแรงก่อนเดี๋ยวเรามาเก็บนะคะโอเคค่ะ อันนี้คือพริกที่เราไปเก็บมานะคะ นี่ค่ะ1กระป๋อง จริงๆก็ต้องได้เยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าวันนี้พอก่อน นี่ เท่านี้ประมาณกี่กิโลพ่อ10 กว่าโลนะคะ นั่น <laughs> ในหัวใหญ่ อ่ะ
เราเดินหรือว่าไป
ได้แล้วค่ะน้องมินตาเดินทางแล้วนะคะ กลับแล้วค่ะ วันนี้พวกเราก็คงเราเก็บพริกเสร็จแล้วนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย